มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมขอเริ่มต้นกับเรื่องราวของข่าวคราวนะครับ เรื่องราวข่าวคราว จำได้ไหมฮะ เรื่องราวของสนามฟุตซอลครับ ซึ่งเคยกลายเป็นข่าวโด่งดังในอดีตนะครับ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะ สนามฟุตซอลนะครับ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งครับ คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับ กลับมาเผชิญปัญหานี้อีกครั้งครับ นะฮะ หลังจากที่หายเงียบไป แต่ว่าพอหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ คดีนี้โผล่ขึ้นมาเป็นที่น่าสังเกตครับนะฮะ วันนี้เอ่อเมื่อวานนี้ครับที่รัฐสภาครับนายวิรัชรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อ และก็เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ ได้กล่าวบอกว่าในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ สิบห้า กันยายน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านรองนายกในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคจะมาประชุมร่วมกับสสพรรค อย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรเองก็ได้พยายามยืนยันอย่างหนักแน่นมาโดยตลอดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาข่าวที่สับสนออกมาว่าพลเอกประวิตรยังคงเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังคงเป็นเลขาธิการพรรคของพรรคพลังประชารัฐอยู่หรือไม่ นะครับนี่มีคำถามเล่าลือกันทางด้านคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับก็ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการลาออกใดๆทั้งสิ้นครับ เมื่อถามถึงกระแสข่าวของการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคครับ คุณวิรัชเองก็ บอกว่ายังไม่มีและก็ยังไม่ทราบขึ้นอยู่กับพลเอกประวิตรคนเดียวที่จะเป็นผู้กำหนดอ้าว นึกว่าเป็นพรรคการเมืองที่แท้กลายเป็นบริษัทแบบนี้ครับผมแม่ขึ้นอยู่กับพลเอกประวิตรคนเดียวนึกว่าขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคไม่ใช่ครับ เมื่อถามถึงความขัดแย้งที่กระแสข่าวออกมารุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านคุณวิรัชบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า แม่คุณนักข่าวบางครั้งก็เขียนเลยกันเลยเถิดนะ เกิดขึ้นสิบเขียนเป็นร้อยเกิดขึ้นร้อยเขียนเป็นหมื่นนะครับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร แต่ก็มีสสนี่มาสอบถามที่ตนวันนี้ยิ่งดูข่าวยิ่งสับสนนะครับ ช่องหนึ่งบอกว่า บอกว่าอย่างหนึ่งอีกช่องหนึ่งบอกว่าอีกอย่างหนึ่งข่าวเดียวกันแต่ว่าสองช่องพูดไม่ตรงกันครับ เอาให้ง่ายๆเลยนะผมขอบอกอย่างนี้ ฟังพลเอกประวิตรคนเดียวพลเอกประวิตรบอกว่าไม่งอนก็ไม่งอนไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหาครับฟังคนนี้คนเดียวครับนี่คุณวิรัชว่านะครับ เมื่อถามถึงกระแสข่าวที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเข้ามาดูแลมากขึ้น จริงหรือไม่อย่างไรนะครับคุณวิรัชตอบประโยคเดียวครับบ่ฮู้ว่าสันครับไม่ทราบเรื่องนี้ครับไปนอนหน้าอยู่ว่าสัน ส่วนที่มีการพูดถึงการยุบสภาบ่อยขึ้น นักข่าวถามยังไม่จบเลยครับคุณวิรัชตอบแล้วไม่ทราบ ไม่ได้มีหน้าที่ถ้ายุบก็คงไม่ได้บอกก่อน หรือจะอยู่ต่อไปก็ไม่ได้บอกอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่าเพิ่งไปตีข่าวแบบนั้นสภายังต้องอยู่ ถามต่อว่าเชื่อว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมหรือไม่โอ้ยคำถามแต่ละคำถามนี้ คือเห็นนักใจเถอะโบ้นะครับอันนี้คิดในใจนะครับไม่ได้พูด คุณวิรัชบอกว่าเราทำหน้าที่ในส่วนที่เรารับผิดชอบตรงนี้ให้ดีที่สุด แบ่งหน้าที่กันอย่าไปคิดอย่าไปคิดเผื่อคนอื่นเขานะครับทำนี่หน้าที่ของเราให้มันสมบูรณ์นะครับ ส่วนมันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องของมันนะครับแต่หน้าที่เราบกพร่องไหมสมบูรณ์ไหมครับ เมื่อถามถึงกรณีที่คุณมงคลกิจสุขสุขสินธาราสุขสินธารานนท์นะครับสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่านายวิรุธเลือกข้างระหว่างพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัส นายวิรัชบอกว่า ดูเฉยๆก็พอแล้ว และถามต่อว่าในกรณีที่มงคลกิติมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับอ้าวเรื่องของมงคลกิติแล้วมาถามผมทำไม ก็ไปถามเขาสินะครับเออเอาเรื่องของมงคลกิติมาถามผมแล้วผมจะตอบได้ไหมเนี่ยนะครับไปถามเจ้าตัวเขาโน่น ทั้งหมดนี้คุณวิรัชไม่ได้ตอบหรอกครับแต่ว่าแค่คิดในใจผมตอบแทนครับบอกว่าไม่ทราบต้องไปถามเขาดูครับนะฮะ ในขณะเดียวกันทางด้านนายวิรัชเองก็กล่าวถึงกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดรายงานตัวจากกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายวิรัชพร้อมพวกทั้งหมด แปดสิบสี่ คนนะครับตามการชี้มูลของปปช.สมัยดำรงตำแหน่งเป็นสส นครราชสีมาพรรคเพื่อไทยซึ่งมีการทุจริตการจัดสรรงบประมาณการสร้างสนามฟุตซอลในจังหวัดนครราชสีมา บอกว่าตอนนี้ได้ทำเรื่องเพื่อขอเลื่อนการรายงานตัวดังกล่าวแล้วไม่ขอลงลึกในรายละเอียด เหตุผลของการขอเลื่อนดังกล่าวนะครับนี่ท่านว่าอย่างนี้ครับ นะฮะ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับ เราไปดูความคืบหน้าครับทางด้านบิ๊กป้อมครับ ทางด้านบิ๊กป้อมว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่าทางด้านบิ๊กป้อมนะครับไปดูกันทีนี้ครับว่าตกลงแล้วนี้บิ๊กป้อมจะลาออกไหมหรือว่าจะนั่งอยู่ต่อไปนะครับ นะฮะ โอ้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ทางด้านบิ๊กป้อม ที่มีข่าวลือว่าจะลาออกอ่า เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมแหมเนื้อหาสาระมันเยอะเหลือเกินครับ อืม มีแต่เรื่องข่าวเก่าๆฮะไม่มีอะไรที่ดูแล้วไม่มีอะไรที่น่าสนใจครับ อ่ะเอาเป็นว่าผ่านไปก็แล้วกันครับมีแต่ข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อ สัปดาห์ก่อนครับไม่มีอะไรที่น่าสนใจ ก็มีเพิ่มเติมก็มีของเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้บิ๊กตู่งดจ้อนะฮะการเมืองนะฮะเมื่อวานนี้ครับงดจ้อการเมืองเข้าร่วมประชุมบิ๊กป้อมด้านธรรมนัสเผยยังคงนั่งเลขาพรรคพลังประชารัฐเดินหน้าการเมืองต่อครับนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่เรารายงานไปแล้วเมื่อวานนี้ครับไม่มีอะไรในกอไผ่นะฮะยังคงทำงานต่อไปครับอ่ะเราก็นำเสนอเพียงแค่นี้กับเรื่องราวของประเด็นร้อนทางด้านการบ้านการเมืองครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับก็เริ่มในส่วนของทางด้าน อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ และก็ ในขณะเดียวกันเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ ไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ แล้วล่าสุดนี้อุบลเซอร์วิสครับเสียแจ้ครับมีการเพิ่มให้บริการครับ นั่นคือเป็นตรอนะครับเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับ อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ ฝากต่อทะเบียนด้วยครับ พูดง่ายๆว่ามาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน one stop service อย่างแท้จริงรถมาเอกสารมาคนมาเงินมานะครับที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ท่านก็กลับบ้านไปทำงานต่อกลับออฟฟิศไปทำงานต่อครับที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการเองครับหลังจากที่บริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณพรตอนนี้เอกสารได้รับเป็นที่เรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสโทรเข้ามาแจ้งเลยครับสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ แต่ว่าถ้าเผื่อถ้ามีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับ รูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ ผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับปัจจุบันนี้ผมใช้แว่นตาอยู่ สาม ชุดครับนะฮะนี่ชุดที่หนึ่งครับ ใช้ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ชุดที่สองใช้อ่านหนังสือชุดที่สามใช้ในชีวิตประจำวันครับทั้งสามชุดมาจากที่เดียวกันคืออุบลการแว่นด้วยความมั่นใจทั้งคุณภาพและราคาครับ